สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ ข่าวแรกเลยนะฮะข่าวนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับใครหลายๆคนนะฮะเพราะดูเหมือนว่าจะมีข่าวลือว่า Rockstars นะครับได้มอบหมายให้ทีมงานของตนที่เคยมีผลงานอย่าง Max Payne 3 นะฮะมารับผิดชอบในส่วนของการ port เกม Grand Theft Auto V ลง PC อยู่ในขณะนี้นะครับเพราะทาง Rockstar North นะครับเชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถทำได้นะซึ่งได้รับการพิสูจน์ฝีมือมาแล้วจาก Max Payne 3 นะฮะที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะและกินสเปคเครื่องไม่หนักหน่วงมากนั่นเองนะครับแต่ข่าวนี้นะฮะก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากทาง Rockstars แต่อย่างใดนะฮะซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะ ข่าวต่อไปนะฮะเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็มีข่าวไม่ค่อยสู้ดีนะเกี่ยวกับการวางขายเกม GTA V ที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะว่าร้านขายปลีกอย่าง Kmart และ Target นะครับนั้นปฏิเสธที่จะวางจำหน่ายเกมด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเกมนั้นมีความรุนแรงเกินไปนะครับซึ่งนั่นก็มีผลกระทบอย่างยิ่งสำหรับค่าย Take Two นะฮะที่เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับโดยเรื่องนี้นะครับนายคาร์ล สเตลอฟนะครับประธานกรรมการของบริษัท Take Two นะฮะก็ออกมาแถลงเรื่องนี้ในงาน BMO Capital Market 2014 นะฮะโดยมีใจความสำคัญว่าทางเราเข้าใจว่าการที่คนคนหนึ่งนะฮะจะไม่ซื้อเกมนั้นเพราะมันมีเนื้อหารุนแรงเกินไปเป็นสิ่งที่เรารับได้และถ้าคุณไม่ชอบเกมที่เราสร้างก็ไม่ต้องซื้อมันแต่ถ้าหากใครหรือองค์กรใดๆพยายามจะคิดแทนผู้เล่นคนอื่นๆนั้นผมขอบอกเลยว่าทางเรามีแฟนเกม GTA V อยู่ถึง 34 ล้านคน ถ้าหากมีใครพยายามปิดกั้นไม่ให้ผู้เล่นล้านกว่าคนเข้าถึงตัวเกมได้แล้วก็นั่นก็คือการรีดรอนสิทธิ์ของผู้เล่นที่ไม่สมควรทำและเรารู้สึกเสียใจที่เรื่องนี้นั้นมันเกิดขึ้น คำพูดนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดอกพูดกันตรงๆไปเลยทีเดียวนะฮะและแน่นอนนะครับว่าใน 34 ล้านคนเนี่ยคงมีชาวออสเตรเลียจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะ ข่าวที่ 3 นะฮะ หลังจากงาน PlayStation Experience ที่ผ่านมานะฮะ Sony ก็ได้ปล่อยไม้เด็ดกับเกม Exclusive ของตัวเองออกมามากมายนะฮะ และหนึ่งในนั้นก็คือ Street Fighter V ครับ ที่ได้ร่วมพัฒนากับ Capcom นั่นเอง จนมีกระแสข่าวออกมามากมายนะฮะ และล่าสุดนั้นทาง Microsoft ก็ไม่ยอมอยู่เฉยครับ ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า Rise of Tomb Raider นะฮะ ผลงานใหม่ของค่าย Square Enix นะฮะ ที่เปิดตัวในงาน Gamescom 2014 ที่ผ่านมาเมื่อกลางปีว่าเป็นเกม Exclusive ของเครื่อง Xbox One นั้น ทาง Microsoft ได้ออกทุนสนับสนุนให้กับทางผู้พัฒนาแถมยังเป็นผู้จัดจำหน่ายให้แก่ Square Enix อีกด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าเกมนี้เนี่ยจะกลายเป็นเกม Exclusive เฉพาะเครื่อง Xbox One ไปนานเลยทีเดียวนะฮะ นับเป็นไม้เด็ดที่น่าสนใจจากทาง Microsoft เลยทีเดียวนะครับ ข่าวสุดท้ายนะฮะจะเรียกว่าเป็นการตอบกลับแบบถึงพริกถึงขิงจากผู้พัฒนาก็คงไม่ผิดนักนะฮะเมื่อทางคัตสึฮิโร่ Harada ประกาศผ่านทาง Twitter ว่าเขาจะถอดตัวละครใหม่อย่างลัคกี้โคอี้นะครับออกจากเกม Tekken 7 นะฮะที่จะวางจำหน่ายในโซนอเมริกานะฮะเพราะมีผู้เล่นจากหลากหลายเว็บไซต์ดังๆอย่างเช่น NeoGAF นะฮะได้ออกมาแสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับลักษณะของตัวละครนี้ว่าไม่เหมาะสมกับเกม Tekken บ้างละดูคิกขุไปบ้างละซึ่ง Harada นะครับก็ได้ออกมาตอบโต้ในเรื่องนี้ผ่านทาง Twitter ของเขาว่าตัวละครลัคกี้โคเอจะมีเฉพาะในโซนเอเชียและโซนยุโรปเท่านั้นซึ่งผมบอกอีกครั้งนะว่าเรามีตัวละครใหม่ใน Tekken 7 ให้เลือกมากกว่านี้ซึ่งลัคกี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นและเธอจะเป็นตัวละครเฉพาะโซนที่ผมบอกเท่านั้นเราไม่ได้เหมารวมเธอกับหลายๆประเทศฉะนั้นใจเย็นไม่ต้องห่วงครับแล้วก็ Harada ก็ยังทิ้งท้ายประโยคด้วยว่าผมจริงจังนะถ้าพวกคุณไม่ต้องการก็เท่ากับว่าผมก็จะไม่ใส่ให้แต่ถ้าพวกคุณอยากได้ก็เท่ากับว่าผมจะจัดให้แค่นั้นแหละก็เรียกได้ว่าหงายเงือบกันไปตามๆกันเลยนะฮะงานนี้นะฮะก็นะครับหมดแล้วนะครับสำหรับข่าวสารที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะฮะแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารในวงการเกมได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS ตัวละครคิงในซีรีส์ Tekken นะครับนั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะฮะรุ่นแรกปรากฏตัวในภาค 1 และภาค 2 ส่วนรุ่นที่ 2 ปรากฏตัวตั้งแต่ภาค 3 เป็นต้นมาส่วนรุ่นแรกก็กลายมาเป็น Armor King นะฮะและถูกฆ่าโดยมาดักในภาค 4 นั่นเอง